จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลายใจอย่าภูมิบ้านดาวถิ่นเกินไกลบ่ได้ไหมจากจรกลางคืนนอนฝันละฉันละก็ยังอาวรก่อนหลับก่อนนอนฉันละอาวรอะไร อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กของฟังคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลง หนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไหมว่านักเลงอยู่บ้านนาป่าดงเงียบวังเวงบ่ได้แกล้งพิษภัยยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บากลำมาใจบ่เคยเปลี่ยนไปละหัวใจแน่นละเหนียวอยู่กรุงละหัวใจแห้งเหี่ยว อยู่กรุงละหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวโลกข้าวเหนียวยังเปลี่ยวใจตัวเอง ไอ้สู้ไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อยแอวบางถ้าหากว่าไอ้รับฟังนักจัดรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเอง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลาย เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมืองลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมื่อกลางเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกลา ไม่มีใจได้จะวางใจยึดมัน ไม่มีใจได้จะวางใจยึดมันคิดฮอดเดอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย เมมเบอร์รับจากไหทองคำ เชิญค่ะหัวหน้า
Vulcanizer ไอซูไอจอยแล้วก็เอวน้อยเอวน้อยนะหากว่าไอแล้วฟังมาจากรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเอง
เอาจริงดิ
นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองขอฝากเสียงเพลงกองแดนทุ่งลุยลา เพื่อมากงเต็มทนเพื่อคนลวงคนเมืองหลวงนะ กรีดแบบนี้ใช้ไม่ได้
เนี่ยโดนหัวหน้าคอมเมนต์แล้วเนี่ย
เพราะว่าทำปากเล็กเกินไป ไม่ถูกไม่ถูก
แบบไหนดีคะหัวหน้า
อ่ะถูก
โอเค
เดี๋ยวทำให้พี่ๆเขาดูก่อนว่ากรีดยังไงแล้วเดี๋ยวให้เขากรีดตาม
โอเค
เบื่อมังกงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมืองลวงไร
ผู้ทำเหรอ ให้หนูทำเหรอคะ
ใช่ค่ะลูกน้อง
หัวหน้าคะแต่ว่าถ้าทำลักษณะปากแบบนี้เสียงมันจะใหญ่นิดนึงนะคะโอ้ ถ้ามันจะเอาเสียงสูงได้อี โทนนี้ เอาโทนเสียงไหนดีคะ
เอาเสียงใหญ่ดีกว่ามันจะได้ดูปากกว้างมันจะได้
จะได้ดูมีพลัง
ถูกค่ะ
โอเคค่ะหัวหน้า
เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมืองหลวงไร
อ๋อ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  อ๋อ กูว่าแปลกๆกูว่า
ใช่อย่าทำเลยมันดู
รูปปากนี้มันแปลก เอาเปลี่ยนแบบได้ไหม
ได้มัน
เปลี่ยนโทนไปทางนี้ได้ไหมคะหัวหน้า
ได้ค่ะ
เปลี่ยนโทนแหลมเป็นโทนแหลม
เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมืองหลวง
เอาจริงดิ
เอา
เอานี่มันโทนบ้านี่หว่า ขออีกรอบได้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่
ขออีกรอบขออีกรอบ
โอเคโอเค
โอเค เอาเร็วๆเดี๋ยวหัวหน้าด่านะ
เบื่อคนลวงคนเมืองหลวงไร ขนาดกูไม่ได้ใส่เอียนะ
ไม่แล้ว
ได้ไหมคะเอาแบบไหนดี
เอาแบบนี้ดีกว่าค่ะมันดูมีพลัง
เอาแบบเสียงสูงนะโอเคค่ะหัวหน้าอ่ะ
ค่ะ พร้อมกันนะคะ
เชิญ entertain มา
อ่ะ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 ห้าครั้งอ่ะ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 
เออ <laughs> เอา
เตรียมตัวนะ
จ้า
เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมืองหลวงละ
เฮ้ย
ขอบคุณเสียงโวกเวกโวยวายขับไล่พวกนี้ด้วยครับ เหี้ยแหลมชิบหายเลย
เห็นไหมล่ะเรายังร้องแค่ท่อนเดียวเองยังโดนกรี๊ดขนาดนี้เลย
ไม่เขาทำตามมารยาทเปล่า
เออ
ค่ะหัวหน้า
มึงบอกให้เขาทำไง
ค่ะ
อย่าพูดมึงกูกับหัวหน้า
เออ
ใช่ไล่ออก
ไล่ใครดีคะหัวหน้า ไล่คนไหน
คนอ้วนค่ะ
<laughs> เดี๋ยว
มึงไล่ทั้งวงเลยนะไอ้เหี้ย
ตอนนี้ถ้ามึงได้ไม่ใช่หัวหน้า
ไอ้มึงอีกแล้วพูด
อ่ะ
ไม่โอเค
มึงอีกแล้ว
ไม่ใช่หัวหน้าถ้าหัวหน้าไล่คนอ้วนออกแต่นี่จะเหลือน้องแอดคนเดียว หัวหน้าโอเคไหมเพราะว่าพวกนี้แถบนี้ไปหมดเลยตะก้องนี่มันไม่อยู่ทักคนเลยนะคะหัวหน้า
โอเคงั้นเปลี่ยนใจแล้วค่ะเปลี่ยนใจอยู่ด้วยกันก่อนเนาะ
โอเคค่ะหัวหน้าอ่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะร้องต่อหัวหน้า
ไอซุปไอซอยเรื่องเอว
ไอ้ซุกไอ้ซอยไหนวะ ใครอ่ะมึงพูดถึงใครอ่ะ
มันผ่านมาแล้วหัวหน้าท่อนนี้
อ๋อโอเค
จริงๆท่อนเมื่อกี้แล้วมันจบแล้วมันจะเข้าเพลงต่อไปเนี่ยที่เราซ้อมกันมา อ่ะที่เราซ้อมมาบอกแฟนๆเร็วๆหัวหน้า
เราซ้อมเพลงไอเท่งมาเตรียมตัวหักคอนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวแดนเซอร์ไป standby ก่อน
เตรียมตัวฮะ
อ้าวนี่เปลี่ยนเพลงเลยเหรอ
เอาเนี่ยเอาจบแล้วไง
จบแล้ว
อ๋อโอเค
อีมินร้องปุ๊บจบเลย
ใช่ค่ะตบมือให้หนูหน่อยค่ะ
ไว้บังคับนี่หว่า
member ลับจากไหทองคำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปกับกรุงได้ดีมาดูตอนนี้มากินส้มตำของงานน้องคนนี้มากินโยนี้มากินส้มตำจากไปดูเมืองพังดำจากไปอยู่เมืองพังดำคนทำจุกอาจุกอาวอนให้เธอกลับมาหนุ่มบาตัน
อย่าเพิ่งหัวหน้า หัวหน้าอีสัตว์
อะไรส้มตำส้มตำเฮียอะไรวะเนี่ย
มันไม่ได้เตรียมมา
เพลงใต้บ้านไปกินส้มตำอ่ะ ไปกินส้มตำอ่ะเลย
เอาดีๆด้วยดีๆดิ
นี่เขาบอกว่าวงลำไยเนี่ยร้องเพลงชัดเจนฉะฉาน
ฉะฉาน
ฉะฉานนักร้องเราทุกคนร้องเพลงฉะฉานดูเนมเป็นตัวอย่าง
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
เอาร้อง
ออม
วอนให้เธอกลับมาไอ้หนุ่มบ้านหน้าเดินมาลองเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองปากใต้ในวังเวงเมืองเดินไม่วังเวงต้องเพลงข้างในงานเองวอนให้เธอกลับมาไอ้หนุ่มบ้านหน้าเดินมาลองเพลงเมืองปากใต้ตอนวันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่วังเวงคนใต้ต้องช่วยกันเองเพลงไอ้เต็งฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เต็ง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 ฮัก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 
เออ ฝั่งนี้เขาก็เต้นได้เว้ย
โอเคขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณเจ้าภาพ
ฮักฮัก
เอา
ขอบคุณเจ้าภาพ
มึงไล่มันลงเลยเหรอ
ไม่จ่ายตังค์
อ๋อเข้าใจแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะฝั่งนี้เขาเต้นใหญ่เลย
อะไรนะ
ฝั่งนี้เขาเต้นใหญ่เลยแต่ว่ายังไงก็ได้เอาออมไปไกลๆกูได้ไหม แล้วคือคนถ่ายรูปแต่ไอออมโอ้โหบังรัศมีความหล่อกูหมดเลย
เอาก็มึงเป็น background ไง
ไม่เนมมีอะไรหรือเปล่า เนมมีอะไรไหม
ไม่มีอะไรครับ
เอางี้
แค่มันหล่อเกินไป
เฮ้ยตายแล้วแป๊บนึงนะคะหัวหน้าแป๊บนึงนะคะหัวหน้าไปพักผ่อนก่อนได้ไหมพอดีว่าคือมันนานมากแล้วที่เราอะซ้อมเพลงเพลงหนึ่งไว้อยากจะร้องกับตากล้องคนนี้
อ๋อ เบน
แต่ว่า พอกูซ้อมปุ๊บพอกูจะร้องปุ๊บอีกวันหนึ่งมันบินไปต่างประเทศเลยไม่รู้มันกลัวเหี้ยอะไรกู
เออนานๆทีกลับมา
กลับมาแล้วร้องเพลงด้วยกันสักเพลงได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอเค
เฮ้ย
ให้ถือให้ไมค์กล้องอ่ะไม่ใช่
ครับผมได้ครับ
เดี๋ยวหลังเพลงนี้จะร้องหักคอยเท่งนะคะขอร้องเพลงกับคนนี้ก่อนนะเดี๋ยวเขาไปอีก
โอ้ย เอ่อ
เดี๋ยวเขาไปอีก
มีอะไรจะบอกครับ
ว่า
ลืมไปแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้มือกีตาร์แกะแป๊บนึงครับพอดีว่ามือคีย์บอร์ดไม่ได้มาฮะ
โอ้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อพี่มือคีย์บอร์ดเล่นไม่ได้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวแต่มือกีตาร์เล่นได้ครับ
โอเคโอเคโอเค
ครับแป๊บนึงฮะ
อ๋อพี่ม่อนลาวิแต่แล้ววันนี้มีใครมีเป็น
อ่า
FC พี่ม่อนมาดูไหมคะเนี่ยวันนี้ โอ้ย ไม่เป็นไรนะเขาลาอ่ะพี่เต้นแทน
เฮ้ย
ไม่มือคีย์บอร์ดวงลำไย signature มันอยู่ตรงนี้นะ
เออมันคือการเต้นการเต้น
เออมันต้องแบบจังหวะแบบ
เออ
เออ
อ่ะเอาสิอ่ะ
มึงก็ FC เขาเหรอเนี่ย มึงรู้
กู FC จังหวะกูหันมาเช็ดหน้าทีไรกูเกือบโดนเตะปากทุกวันเลย
โอ้น่าสงสารเนาะไม่ดูข้างหน้าก็ดูข้างหลัง
เออ หลบจากแดนเซอร์ชายมาข้างหลังปัด ไม่รู้วันไหนสักวันหนึ่งก็ต้องมีกูลาบ้างเลย
โอ้
ได้ไหมคะได้ไหม มือกีตาร์ได้ไหม
ได้ครับได้ครับแป๊บหนึ่งฮะ
โอเคได้ปรบมือให้นักร้องกิติมศักดิ์จากไหทองคำหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับ โอ้โห ไอพวกหน้าหล่อๆมากูดับเลยทีนี้
ไม่เนมต้องทำความเข้าใจใหม่นะ ตอนไม่มีใครมาเราก็ไม่ได้เกิดอยู่แล้ว
เชื่อ มึงยังเป็นเพื่อนกูอยู่ไหม
เป็นเพื่อนไงครับ กิ๊ดหนูหรือกิ๊ดเขา โอเค ได้ไหมได้นะ โอเค
ครับ สิพยายาม
มายืนทำไมไปสิ ร้องกันสองคน โอเคมา ดนตรีมาเลยค่ะ มาทำไม
มื่นเฝ้าบ้านเฮาสิมีงานสู่ขวัญกินดองแฟนลาคนเจ้าแพงปานตา สิแต่งงานแล้ว
ให้เจ้าลืมเขาเดินน้องสาวบ้านเจ้าบ่าวเขากลางเต้นแล้วคนที่สองแซวแซว เลยโทรมา บอกเฮามันทุกข์บ่พี่ เขาจังย่ำยีหัวใจ ทุ่มเทให้เขาเท่าใด บ่เป็นผล น้องบ่ดี มองได้ เขาจังบ่รู้ตนจังก้าวคำหัวใจคน จริงใจ
ให้เหตุใจสาลาคมตา น้องให้ลา อย่าขึ้นหอดภาพเขาจำพา ควัน ให้เหตุใจสาเจ้าปล่อยเขา ไป สวรรค์ให้เขาได้เฟียได้ฝัน กันสา
คงเป็นเวรกรรมเขา ที่เจ้าได้เฮ็ดมาน้องจังบ่ได้เคียงบ่า กับเขา เหมือนเศร้าตอนเขานั้นป้อนไข่ฝากไอ้ไปสิหัวเจ้าบ่าวซอยบอกเขา เบาๆไปถอนคำสา บาน ขอโทษคุณแมนด้วยนะ พอดีว่าหัวหน้าเจอทางที่ดีกว่า <laughs> ต้องขออภัยจริงๆมันจำเป็น
ไม่แล้วดูหน้าเนมกันนะตอนเนี้ย
เนมลงไปพักก่อนไหม ไปเยี่ยวไปกินข้าวไปไหนก็ไปก่อนเลย ไปเดินช้อปปิ้งไป
ให้เหตุใจสาลาคมตานอนให้หลับอย่าขึ้นหอดภาพเขาจำพา ขวัญ ให้เหตุใจสาเจ้าปล่อยเขาไป สวรรค์ให้เขาได้เฟียได้ฝันกันสา
คงเป็นเวลากรรมเก่าที่เจ้าได้เฮ็ดมาน้องจังบ่ได้เคียงบ่า กับเขา เหมือนเศร้าตอนเขานั้นป้อนไข่ฝากไอ้ไปสิหัวเจ้าบ่าวซอยบอกเขา เบาๆไปถอนคำสา บานซอยบอกเขา เบาๆ ไปถอนคำสา บาน หนูรู้ว่าแม่ไม่ได้โบกมือให้หนูหรอกเอาผม <laughs> เย้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พร้อมไล่นักร้องชายออกแล้ววันนี้ ร้องเพลงอื่นได้ไหม พอแล้วเหรอ ว่าจะพรุ่งนี้เริ่มงานเลยไหมล่ะพอดีเนมจะลา เนมมีลาไปไหนไหมล่ะ อยากลาไหมไม่ลาบ้างก็ได้ไงเผื่ออยากพักผ่อน อะไรนะ ลาอีกไหมล่ะ
กูบอกได้คำเดียวมึงหนีกูไม่พ้นหรอก กูจะอยู่เป็นเวรเป็นกรรมมึงต่อไป
อะไรนะ ต้องร้องบางระจันหนู
ชุดนี้ พี่ครับผมจะบอกว่าเพื่อนผมทำได้ทุกอย่าง
ใช่อะ
พี่ขอเพลงอะไรมาผมเพื่อนผมร้องได้ทุกเพลง ในโลกใบนี้ <laughs> จ่ายไปแล้วพี่
เข้าใจแล้ว
<laughs> บางระจันจริงเหรอ
บางระจันได้อะแต่ขอดูเนื้อเพลงได้ไหม
ได้
ไหนอะ ถ้ากูจะได้ร้องหาคอยจริงไหม บางระจันเหรอ ทุกคนเล่นได้นะมันเล่นได้อยู่แล้วแหละ
เหรอ
มือกีตาร์ฟังแป๊บนึง
ยังเคว้งคว้างกันอยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ย
บางระจัน
บางละจัน คืนสุด
ไม่ใช่
เอาเพลงบางละจันไงไม่ได้บอกว่าเวอร์ชั่นไหนนี่ แป๊บหนึ่งนะพี่ขอเวลา3 ชั่วโมงครับ
เน็ตกะซาซาบดไหล
แค่โห
คีย์ไหนอะพี่
โอ้โห แป๊บนึงนะ <coughs> ท่อนฮุกได้ไหม
คีย์2 นิ้ว คีย์เฮียเลยนะคีย์สอง
ท่อนฮุกนะ โอเค คีย์ไหนครับเพื่อน
คีย์2 นิ้วครับเพื่อน
บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12
สายตายาวมาก
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพลำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงคราม มีนายจันดวดเที่ยวระบือน้ำรวบรวมตัวหาความ
เป็นไทย
ช่วยหน่อยเอาดิ
จะทำมาโชดสาลาลาที่บน
มีควันกำลังใจ
ควรต่อก้อน
เข้ามาอันน้อยใหญ่
คนผมเหงน้ำใจทน
ผมฆ่าเด็กผู้หญิง
บางระจัน กันเป็นหนึ่ง
ที่คือยอดนักสู้เมืองสิงห์ จึงต้องยิงด้วยปืน
เอาปืนใหญ่ยิงใส่กระตุ้มตาปืนให้แตกเหลือแต่ดาบ
วันซื้อ
บอกคุณสีมีให้เขาหยิบยืมปืน
กัดยืน
รักษาค่ายบางระจัน
ชูมือขึ้นมา
บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน
12เพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงกล้า เพื่อมาม่ากูจะต้มทั้งคืน
เอาเลย
ไอเพลงไหนร้องไม่ได้ก็ปล่อยมันไปบ้างเถอะ
ที่รัก เขาไม่ได้ร้องได้ทุกเพลงนี่เขาร้องแต่ท่อนฮุก
เออ
เขาหล่อร้องไอ้เท่งแป๊บหนึ่งนะ
ได้ครับ
โอเคเขาขอร้องนะ มา
ขอเสียงไอ้เท่งได้แล้ว